องค์การอนามัยโลกกำลังเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโคโรนากลายพันธุ์มิวที่พบครั้งแรกในโคลอมเบีย โดยจัดให้อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์น่าจับตาค่ะ ส่วนสายพันธุ์ C.1.2 ยังไม่พบสัญญาณว่าจะรุนแรงกว่าเดลต้า องค์การอนามัยโลกหรือ WHO มีการออกแถลงการณ์ว่าตอนนี้กำลังเพิ่มการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ B.1621 ซึ่งมีชื่อเรียกเป็นภาษากรีกว่ามิว ปัจจุบันได้รับการจัดให้อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์ที่น่าจับตาหรือ VOI องค์การอนามัยโลกระบุด้วยนะคะว่าโควิด-19 สายพันธุ์มิวมีการกลายพันธุ์ที่บ่งชี้ได้ถึงความเสี่ยงในการต้านทานต่อวัคซีนหลายชนิดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะหลบหลีกภูมิต้านทานได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจไวรัสสายพันธุ์มิวนี้ให้ดียิ่งขึ้นหลังจากได้รับการยืนยันเป็นครั้งแรกในโคลอมเบียเมื่อช่วงเดือนมกราคมปีนี้ จากนั้นไม่นานก็มีรายงานพบผู้ป่วยจากเชื้อดังกล่าวอีกในหลายประเทศภาคพื้นอเมริกาและยุโรปเป็นหลัก สำหรับในทวีปอเมริกานอกจากจะพบในโคลอมเบียแล้วก็ยังพบในเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะพื้นที่ตอนใต้ของรัฐฟลอริดาส่วนในยุโรปมีระบาดในเนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก และเยอรมนี รวมทั้งล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ก็พบผู้สูงอายุใน nursing home ที่เมืองซาเวนเทม ใกล้กับกรุงบรัสเซลส์เสียชีวิตรวดเดียว 7 รายจากการติดเชื้อกลายพันธุ์นี้ แล้วก็ส่งผลทำให้ศูนย์เพื่อการควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหภาพยุโรป หรือ EU CDC ต้องยกระดับมิวให้เป็น VOI มาแล้วก่อนหน้านี้ที่องค์การอนามัยโลกจะยกระดับในครั้งนี้ค่ะ ทางนี้ WHO ตรวจพบว่ารูปแบบการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสมิวนี้บ่งชี้ความเสี่ยงการต้านทานต่อการทำงานของวัคซีน และการหลบหลีกระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ด้วย รายงานระบุอีกนะคะว่าเชื้อไวรัสทุกชนิดบนโลกนี้ รวมถึงเชื้อไวรัสโคโรนาที่ก่อให้เกิดโรคโควิด-19 มีการกลายพันธุ์กันตลอดเวลาค่ะ ถึงแม้ว่ารูปแบบของการกลายพันธุ์ส่วนใหญ่แทบจะไม่ส่งผล หรือมีผลกระทบน้อยมากต่อโครงสร้างของเชื้อไวรัส แต่ยังคงมีการกลายพันธุ์บางรูปแบบ ซึ่งก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างจำเพาะเจาะจงต่อคุณสมบัติของเชื้อไวรัส ซึ่งอาจจะมีผลต่อความเร็วในการแพร่กระจาย ความรุนแรงของอาการป่วย และการต้านทานต่อวัคซีน ยา และรูปแบบการรักษาค่ะ จริงอยู่ที่ว่าเชื้อไวรัสมิวยังต้องการการศึกษาอย่างละเอียดอีกมาก แต่ WHO ก็มองได้ว่าการที่เชื้อไวรัสโคโรนากลายพันธุ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในเวลาไม่นานแบบนี้ อาจจะส่งผลทำให้อัตราการติดเชื้อทั่วโลกกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีก เนื่องจากว่าเชื้อเดลต้ายังไม่สามารถถูกควบคุมได้ แต่นานาประเทศก็ทยอยผ่อนคลาย หรือถึงขั้นยกเลิกมาตรการควบคุมทางสังคมไปแล้วค่ะ สำหรับไวรัส C.1.2 ที่คณะผู้เชี่ยวชาญในแอฟริกาใต้เปิดเผยข้อมูลรายงานการวิจัยว่ามีการกลายพันธุ์ซ้ำซ้อนกันหลายชั้นและหลายจุดก็เลยทำให้เกิดข้อห่วงใยขึ้นมานะคะว่านี่อาจจะร้ายแรงกว่าเดลต้าได้ทางแพทย์หญิงมาร์กาเร็ต แฮร์ริสโฆษกองค์การอนามัยโลกก็ระบุค่ะว่า WHO ได้จับตาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทุกสายพันธุ์อย่างใกล้ชิดแต่สำหรับ C.1.2 นั้นยังไม่ได้รับการจัดเข้าสู่กลุ่มสายพันธุ์น่าวิตกกังวลของ WHO และคณะทำงานติดตามก็ยังไม่พบสัญญาณบ่งชี้ชัดว่าเจ้าเชื้อกลายพันธุ์ C.1.2 นี้มีอัตราการแพร่กระจายเพิ่มขึ้นและรวดเร็วขึ้นค่ะ ส่วนทางด้านศาสตราจารย์ริชาร์ดเลเซลหนึ่งในนักระบาดวิทยาชื่อดังของแอฟริกาใต้ซึ่งเป็นผู้ร่วมจัดทำรายงานการวิจัยเรื่องของ C.1.2 ให้ความเห็นว่ามีข้อบ่งชี้นะคะว่า C.1.2 อาจจะมีคุณสมบัติหลบเลี่ยงการทำงานของวัคซีนและระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ดีกว่าเชื้อเดลต้าค่ะโดยมีการประเมินในเบื้องต้นจากรูปแบบของการกลายพันธุ์แต่ก็ยังคงต้องศึกษากันอย่างละเอียดต่อไป ทั้งนี้แอฟริกาใต้เป็นประเทศแรกที่พบ C1.12 เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งปัจจุบันพบผู้ป่วยในแทบทุกจังหวัดของแอฟริกาใต้และอีกอย่างน้อย 7 ประเทศในทวีปแอฟริกาทวีปยุโรปทวีปเอเชียและภูมิภาคโอเชียเนียอาทิสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์โปรตุเกสสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกสาธารณรัฐมอริเชียสจีนและอังกฤษค่ะ ในส่วนของประเทศไทยนายแพทย์เฉวตสรรนามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกล่าวว่ากรณีที่มีข่าวพบเชื้อโควิดสายพันธุ์ C.1.2 ในประเทศจีนและสหราชอาณาจักรนั้นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีการเฝ้าระวังเชื้อกลายพันธุ์โดยการทำการสุ่มตรวจสายพันธุกรรมจากเชื้อทั่วประเทศ 500 ตัวอย่างต่อสัปดาห์ค่ะนอกจากนี้ก็ยังเฝ้าระวังและตรวจสายพันธุ์ในผู้เดินทางมาจากประเทศที่มีรายงานเชื้อกลายพันธุ์ซึ่งตอนนี้ยังไม่พบสายพันธุ์ C.1.2 โดยสายพันธุ์ที่พบในประเทศไทย92% ถึง 93% ยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้าขณะที่ญี่ปุ่นพบเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าที่กลายพันธุ์ใหม่เป็นครั้งแรกในญี่ปุ่นและพบในผู้ป่วยนอกญี่ปุ่นเพียงแค่ 8 รายเท่านั้น คณะนักวิจัยนำโดยรองศาสตราจารย์ฮิโรฮากิ ทาคาอุจิจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยการแพทย์และทันตกรรมโตเกียวก็ได้ประกาศการค้นพบเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าที่กลายพันธุ์ใหม่เป็นครั้งแรกในญี่ปุ่นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยพบในผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าที่เดินทางมาโรงพยาบาลเมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมค่ะผลการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมพบเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ N501S ซึ่งมีการค้นพบในผู้ป่วยโควิด -19 นอกญี่ปุ่นเพียง 8 รายเท่านั้นเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ N501S คล้ายคลึงกันเลยกับสายพันธุ์ N501Y ซึ่งกลายพันธุ์มาจากสายพันธุ์อัลฟาและพบครั้งแรกในสหราชอาณาจักรโดยคณะนักวิจัยกำลังวางแผนศึกษาเพิ่มเติมว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์ N501S ส่งผลต่ออัตราการแพร่เชื้ออย่างไร ซึ่งทาเคอุจิระบุเลยค่ะว่าญี่ปุ่นจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 เพราะการระบาดอย่างต่อเนื่องเสี่ยงทำให้เกิดเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆในประเทศ พร้อมกันนี้ก็ยังมีการเรียกร้องว่าอยากจะให้ใช้วิธีวิเคราะห์ทางพันธุกรรมมายกระดับการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ